คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้จะพามาดูกันนะครับว่าตกลงแล้วแนวโน้มทางด้านของเทคโนโลยี IT จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง โดยเฉพาะเทคโนโลยี IT ที่ผู้ประกอบการและองค์กรต่างๆ ใช้กันอยู่ พวกท่านจะสามารถคว้าโอกาสจากความเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร อยู่ในรายการกับเรานะครับ ท่านเป็นผู้จัดการประจำประเทศไทยจากเดลล์ คอร์ปอเรชั่นคุณเอกราชปัญจวีณินครับ สวัสดีครับคุณเอกราช
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องถามถึงเทรนด์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การใช้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชน หรือว่าส่วนของผู้บริโภคนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมากไหมคะ
จริงๆ แล้วในเมืองไทยนะครับในกลุ่มของลูกค้าทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
adopt trend หนึ่งที่เราเรียกกันมาหลายปีละชื่อ consumerization IT คือการ consume ของ IT เนี่ยที่ออนไลน์นะครับทุกที่ทุกเวลานั่นคือเป็นสิ่งที่เราน่าจะเห็นกันอยู่ในทั่วไปงั้นทำให้ตลาดเมืองไทยก็มีการเติบโตนะครับเรื่องของ
ค่ะ
device ต่างๆ ที่เป็นอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ในกลุ่มขององค์กรเนี่ยนี่สำคัญกว่านั้นเลย เพราะว่าในกลุ่มองค์กรที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้หรือหยิบจับเทคโนโลยีให้มีประโยชน์กับองค์กร
อืม
แล้วก็สามารถ return ในเชิงของธุรกิจได้มากขึ้น คือถ้าพวกเราสังเกตเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเห็นว่า IT ก็อยู่ด้านหลังบ้าน Business ก็อยู่หน้าบ้านนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยเส้น
ครับ
alignment มันได้ถูกแบ่งไปแล้ว มันกลายเป็น
ค่ะ
IT ต้องตอบโจทย์ทางธุรกิจมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีศักยภาพในการ
โอ้
transformation หรือในการแข่งขันมากขึ้นด้วยครับ
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลย
ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนั้นมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
จริงๆ หลักการแล้วถ้าเป็นเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่เรามองทั่วโลกนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ที่ ทั่วโลกเป็นเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าแต่ละเทรนด์เนี่ยจะมี Impact มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ตัวแรกเลยเราพูดถึง Data Center หรือระบบหลังบ้านนะครับหลังบ้านสมัยนี้เนี่ยผมว่าธุรกิจที่เป็นประโยชน์ได้ต้องเป็นการ consolidate แล้วก็ convergence ทุกอย่างให้มันเล็ก แล้วก็ manage ง่ายที่สุด
ครับ
นะครับไม่มีความซับซ้อนนะครับไม่มีการ
ค่ะ
ในแง่ของ complication ในการ manage นะฮะนั่นคือเรื่องแรกนะครับ
อืม
เรื่องที่ 2 ในองค์กรก็ develop กันมากขึ้นนะครับเรื่องของ Bring Your Own Device นะครับ BYOD หรือว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
mobile management นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากทำงานทุกที่ทุกเวลา ทุกคนอยากเพิ่ม productivity
ครับ
นะครับอันนี้คือเทรนด์ที่ 2
พนักงานต้องทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่ครับ มีความคล่องตัวสูงมากครับทุกคนก็ต้องเป็นแบบนั้น
ทุกองค์กรอยากเห็นหมดเลย
เพราะว่าธุรกิจวันนี้นี่มัน run 24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเพิ่มเติมได้
อืม
ครับอันนี้คือเทรนด์ที่2แล้ว
นะครับ อันนี้เทรนด์ที่ 2 เทรนด์ที่
ค่ะ
3 เลยคือเรื่องของโซเชียลมีเดีย
โอ
นะครั้บอันนี้คือใน
ยุคนี้สำคัญมาก
สำคัญมากครับ ในบ้านเราผมว่าเรายังเห็นในส่วนของที่เป็น
ค่ะ
consumer นะครับบุคคลทั่วไป แต่ว่าในองค์กรเนี่ยอาจจะใช้ยังไม่เยอะนัก
ครับ
ซึ่งผมว่าหลายองค์กรเริ่มปรับปรุงแล้วก็พัฒนามากขึ้นนะผมว่าอย่างเนชั่นที่เราคุยกันก็น่าจะเป็นองค์กรหนึ่งที่
อืม
<laughs> มีการ adopt เรื่องของโซเชียลมีเดีย
ตั้งแต่แรกๆเลยครับ
ตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็ถือว่า
เป็นยุคเริ่มต้น
เป็นยุคเริ่มต้นนะเป็น innovation เลยนะครับตอนนี้
ค่ะ
ส่วนที่ 4 เลยคือเรื่องของการจัดการข้อมูลทั้งหมดในองค์กรนะถ้าสังเกตวันนี้เนี่ยข้อมูลจะหลากหลายมากนะครับแล้วก็หลายแพลตฟอร์มด้วยทำยังไงเราถึงจะใช้ข้อมูลเนี่ยเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจ
ครับ
อ๋อ
มีส่วนในการ drive business direction ของเราเองให้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับเราอาจจะต้องรู้
อืม
segment ไหน อยู่ตรงไหนเราจะเพิ่มธุรกิจแบบไหนเพื่อจะแข่งขันในตลาดได้มากที่สุดนี่คือการจัดเรียงของ
ครับ
Data นะครับนี่คือเทรนด์ที่ 4 สุดท้ายเลยพอเรามี BYOD มากขึ้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับในองค์กรเพราะฉะนั้นในองค์กรหลาย
อืม
ๆ องค์กรตัวนี้พอเขาเปิดระบบมากขึ้น ให้คน access มากขึ้นก็อาจจะต้องมีการคำนึงถึงความปลอดภัยในองค์กรมากยิ่งขึ้นครับอันนี้คือ 5 เทรนด์หลัก ๆ นะครับที่จะขึ้นในองค์กรธุรกิจ
ครับ จาก 5เทรนด์นี้ที่คุณเอกราชบอกไปคือเทรนด์เรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยองค์กรของไทยยังค่อนข้างดูอ่อนๆสักหน่อยแล้วมีอันอื่นที่อ่อนๆอีกบ้างไหมฮะหรือว่ามีน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ จริง ๆ ในบ้านเราผมคิดว่าเนื่องจากเรา adopt นะครับในแง่ของ IT มาพักหนึ่งแล้วในเวลาหนึ่งแล้ว
ครับ
ผมคิดว่า 4 เทรนด์ที่เหลือเนี่ยเป็นเทรนด์ที่เรามีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับหลาย
อืม
ๆ คนที่เริ่มใช้ Data Center ก็จะทำการ consolidate รวม Data Center มากขึ้น
ครับ
BYOD ผมว่าเราเห็นทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว ส่วน Data ที่เราจะจัดการให้มีประสิทธิภาพ ผมว่าหลายองค์กรก็เริ่มทำแล้วก็ส่วนสุดท้าย Security อาจจะมาเริ่มต้นในปีที่ผ่านมาในเรื่อง Security นะครับที่จะ concern กันมากขึ้น
อืม
มันจะมาคู่กับตัว Bring Your Own Device ก็คือ BYOD ครับ
อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนเนี่ยต้องให้ความสนใจด้วยเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจใช่ไหมคะอย่างตัวเดลเองมีคำแนะนำไหมคะสำหรับภาคเอกชนที่อยากจะไปแข่งขันกับหลายๆประเทศด้วยแล้วก็ในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ผมว่าภาพรวมธุรกิจวันนี้เนี่ยผมอยากให้มอง IT เนี่ยโดยใช้ IT เป็นตัวที่ขับเคลื่อนในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
มากกว่าใช้ IT ที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์หลังบ้านอย่างเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
อืม
การเลือกใช้ IT ปัจจุบันเนี่ยในเทอมของ Dell เนี่ยเราแนะนำลูกค้านะครับว่าให้เลือกใช้เทคโนโลยียุคใหม่ หรือเราเรียกว่า IT Modernization
ยังไงคะ
นะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีสัก 3-4 ข้อที่เป็น character นะครับในการที่เราต้องใช้ระบบ IT Modernization ตัวแรกเคยก็ควรจะใช้เป็นระบบเปิด
ค่ะ
นะครับระบบเปิดความหมายคือว่าเราต้องต่อเชื่อมกับ แพลตฟอร์มอื่นได้
ครับ
ไม่ใช่ทำของเราอยู่คนเดียว แล้วก็ lock in อยู่คนเดียวนะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นระบบเปิดเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะพัฒนาระบบที่ต่อยอดเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ ส่วนที่ 2 เลยเนี่ยในแง่ของหลังบ้านเนี่ยต้องมี reliable แล้วก็ agility ความหมายคือมันต้องมีความพร้อมทุกที่ทุกเวลาให้ user ทุกคนเนี่ยเข้ามา
อืม
access ได้
ค่ะ
นะครับถ้าทุกวันนี้เนี่ยเราคลิกโซเชียลมีเดียสักอันหนึ่งแล้วไม่มี response เราจะรู้สึกหงุดหงิดละเอ๊ะ
ครับ
ไม่อยาก
ทำไมมันมีปัญหาไม่อยากจะสานต่อละเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้น
ไม่อยากจะสานต่อละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังบ้านเนี่ยต้องเป็นระบบที่ reliable คือ run ตลอดเวลาแล้วก็มีspeed
อืม
ที่เหมาะสมด้วย ส่วนที่ 3 เลยคือเรื่องของการ scalable ก็คือการค่อยๆโต
อืม
นะครับมันจะต่างจากเทรนด์เมื่อก่อน เมื่อก่อนต้องซื้อระบบใหญ่
ค่ะ
ๆ เลยนะครับแล้วก็ลงทุนเยอะๆ สมัยนี้มันไม่มีละ
ครับ
ค่อยๆ ซื้อค่อยๆ โต เพราะฉะนั้นการลงทุนก็จะน้อยลง แล้วก็สามารถ
อืม
stack ขึ้นไปได้นะครับนี่คือส่วนที่
ครับ
3 สุดท้ายเลยแน่นอนที่สุดระบบปัจจุบันนี้ต้อง automate คือมันต้องคิดเองได้
อืม ค่ะ
มากกว่าที่เราจะใช้คนเยอะๆ มีค่าใช้จ่ายเยอะๆไปบริหารจัดการงานที่มันไม่ได้มีความ
อืม
automate
ครับ
นะครับนี่คือ 4 ระบบหลักๆ ที่เป็น IT ยุคใหม่
ครับ
ผมคิดว่าหลายบริษัทก็มีครบทุกอันในแง่ของ product และ solution แต่ว่าอาจจะต้องคำนวณว่าหรือคำนึงถึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยียุคใหม่เนี่ยมันตอบโจทย์ return on business ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยครับ
คุณผู้ชมบางท่านพอฟังแล้วอาจจะนึกภาพไม่ออกก็ต้องไปที่งานนี้เลย Dell Solution Tour 2013 ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ไปทำบริษัททัวร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ทัวร์ครับ
ไปทำอะไรฮะ
อันนี้จริงๆต้องเรียนว่าเป็นงานที่เราย่อไซส์นะครับมาจากงาน Dell World ที่เราเรียกกันนะ
ครับ
ค่ะ
เราจัดงานใหญ่มากนะครับที่ Headquarter เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ปี 2011 แล้วก็ 2012 คราวนี้เราก็มีความคิดว่าเราน่าจะ
อืม
bring นะครับหรือว่านำ solution ต่างๆ ที่เรามีครบ end to end ที่ผมพูดถึงเนี่ยเข้ามาสู่ แต่ละประเทศนะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยก็ได้โอกาสที่ดีครับในการที่จะจัดงานในวันที่
ครับ
3 นะครับพฤษภาคมนี้นะครับก็คือวันศุกร์นี้ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ โอ
นะครับงานเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็9โมงครึ่งนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
้
ครับ
นะครับก็เป็นงานที่ลูกค้าทุกท่านจะได้เห็น solution ที่ผมพูดถึงทั้งหมด end to end ที่เรามีนะครับตั้งแต่ device นะครับไล่ไปจนถึง data center ขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถหยิบจับ
อืม
solution มาเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงในแง่ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ค่ะซึ่งคนไปนี่คือเป็นคนทั่วไปก็ได้
ครับ
เป็นกลุ่มภาคเอกชนก็ได้
ใช่ครับ เรามีทั้งตั้งแต่บูธที่เป็นบูธของกลุ่ม User ทั่วไปนะครับหรือองค์กรนะครับขนาดเล็ก
ค่ะ
ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ผมคิดว่าเป็นงานสำหรับทุก sector เลย
อืม
นะครับที่จะเข้าไปเห็นของจริง แล้วก็สามารถหยิบจับของจริงได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยผมไม่ห่วงเลยมี IT ที่แข็งแล้วก็ปึกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าบรรดา SME ผู้ประกอบการรายกลางกับรายย่อยที่เขาอยากจะใช้เทคโนโลยีทางด้าน IT เนี่ยมาบริหารธุรกิจของเขาเพราะว่าตอนนี้ SME หลายรายของไทยเองก็ไปบุกตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะใน AEC แล้วด้วย
ครับ
มีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
จริงๆ แล้วอย่างที่ผมเรียนครับว่า Dell เนี่ยเป็น center นะครับของอีก 4 ประเทศนะครับเราเรียกว่า
ครับ
Indochina นะครับเราก็จะมีอีกหลายประเทศที่อยู่รอบๆ เราที่เราดูแลอยู่ด้วย
ค่ะ
งั้นการเลือกใช้ IT วันนี้เนี่ยถ้าเรามีการเลือก IT ยุคใหม่ที่ผมพูดถึง เราสามารถทำให้Data
อืม
Center หรือว่าข้อมูลต่างๆ มันลิงก์กันแล้วก็ backup ซึ่งกันและกันได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มันจะช่วยให้การพัฒนาหรือการต่อยอดเชิงธุรกิจในกลุ่ม AEC เนี่ยมันไปได้รวดเร็วขึ้นนะครับมากกว่าในการที่เราต้องใช้ระบบนี้
อืม
แล้วก็ไปคุยอีกระบบหนึ่งแล้วก็คุยกันไม่ได้ แล้วก็ต้องมานั่งเสียเวลานะครับการทำ migration ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งในการที่เราควรจะต้องเลือกนะฮะในแพลตฟอร์มที่เป็นของ
อืม
IT ณ ปัจจุบัน
ผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองไทยตอนนี้ไปเปิดสาขาที่พม่าอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าตัววัตถุดิบเหลือเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้สามารถลิงก์ถึงกันได้ด้วย
ถึงกันได้เลยครับ
Dell Solution เนี่ยนะฮะ
จากแพลตฟอร์มของ IT ยุคใหม่ใช่ครับ
อืม
โอ้
นะครับ
สุดยอดเลยฮะ
ครับ
ซึ่งเดลก็มีคำแนะนำด้วยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้า
ใช่ครับในงานก็จะมี บูธที่เป็นเรื่องของ Service
อ๋อ
นะครับคือ Consulting Service นะฮะเรามีทีมงานที่คุยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
AEC เลย
ครับ
นะครับก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าทุกท่านอยากจะออกไปประเทศอื่นนะครับที่
อืม
leverage strength ของเราที่เมืองไทยที่เรามี ซึ่งเรามี strength หลายอย่างในหลาย industry ด้วย
นะคะ ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่เราจะแนะนำลูกค้าว่าคุณควรจะต้องเริ่มวางระบบแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยทุกอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการค่อยๆโตเพราะฉะนั้นในการออกไปเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถโตได้ไหมเราอาจจะเริ่มต้นเล็ก
อืม ครับ
ๆ ได้แล้วค่อยๆโตไปในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าบางประเทศในกลุ่มของอาเซียนเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมหรือว่าทางด้านไอทีอาจจะไม่ได้ดีนักไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหมฮะ
จริง ๆ แล้วเรามีหลากหลาย solution ครับในแง่ของ
ค่ะ
IT เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องออนไลน์ตลอดเวลา
อืม
แต่มันอาจจะจำเป็นลักษณะที่ว่ามันต้องมีลิงก์เพื่อจะทำให้ข้อมูลเนี่ยมัน กลับมาที่เราได้ทันท่วงทีนะครับซึ่งลิงก์ต่างๆ
อืม
เหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันก็จะมีหลายเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นสิ้นวันแล้วค่อยอัปเดตเข้ามา หรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็แล้วแต่ infrastructure อย่างที่พิธีกรเรียนครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือผู้ประกอบการจะต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้ด้วย
ใช่ครับ
ถือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ
สิ่งสำคัญมากครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้เชิญชวนนิดนึงทิ้งท้ายนะคะ เผื่อใครที่สนใจ
ครับ
ครับจริงๆก็ต้องขอเรียนฝากนะครับในงานของ Dell Solution Tour นะครับที่จะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับครั้งแรกนะครับของบริษัท Dell ที่เมืองไทย แล้วก็ทุกท่านจะเห็นอาจจะเคยเห็นงานย่อยๆนะครับของ Dell ที่เกิดขึ้น แต่งานนี้เนี่ยเป็นงานเดียวที่เรารวมทุกอย่างนะครับเข้าด้วยกัน แล้วก็สามารถหยิบจับ solution รวมไปถึงการทำ consulting นะครับว่าถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเราท่านจะควรจะลงทุนระบบอย่างไรนะครับถ้าท่านอยากจะมีปัญหาแบบนี้เราจะตอบแบบไหน ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยจะอยู่ในงานทั้งหมดเลยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ9โมงครึ่งนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคมนี้นะครับพบกันในงานครับ
ครับพลาดไม่ได้นะครับกับ
ค่ะ
Dell Solution Tour นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเอกราชมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะ ช่วงนี้เรา3คนและทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ